ก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยเนาะ ในวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมได้มาดูวิธีการเพิ่มยอดวิวในตัวคลิปของ Reels ใน ig ตัวเองกัน ใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นให้กับตัวคลิป Reels ตัวเองง่ายๆ หรือว่าอยากจะให้คลิป Reels มียอดวิวที่เยอะขึ้นหรือมากขึ้นก็ลองมาดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะ โดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์นี้อ่าเดี๋ยวเราจะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เลยในส่วนของใต้คำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์ สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานและก็ทำการตามกันได้เลยเนาะกับตัวเว็บไซต์ อ่าเมื่อได้เข้ามากันแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เลยให้เราได้กดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ อ่าตอนที่ได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการกรอกหัวข้อกรอกข้อมูลเพื่อที่จะสมัครสมาชิก หรือใครที่มีบัญชี Google Gmail จากการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ด้านบนนี้แล้วก็สามารถที่จะทำการเพื่อที่จะสมัครสมาชิกผ่านบัญชี Google Gmail กันก็ได้เนาะ และสำหรับใครอาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้วจะกดลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้คลิกที่ตรงด้านล่างนี้ และก็ทำการกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะ แล้วก็ทีนี้เลยเราจะได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์ เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่ต่างๆให้กับเราได้มาใช้งานและก็ทำการต่างๆกันไปได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้เนาะให้กับเราได้มาสั่งซื้อและใช้งานในจุดต่างๆตรงด้านนี้กันได้เลย และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกเราอาจจะไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปแล้ว จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้แค่ไปก่อนก็ได้เนาะที่เขาว่าเติมเงิน อ่าการที่ได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นแบบนี้ ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆให้ทำการเข้ามากันแล้วก็เลือกช่องทางในการเติมเงินกันก่อนเลยสามช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ผ่านตู้ธนาคารจะ True Money Wallet Cryptocurrency หากว่าเรารู้จักช่องทางไหนและจะดูช่องทางอะไร เราเลือกกันได้เลยสำหรับในการเติมเงินสามช่องทางนี้ และถ้าเติมเงินกันได้แล้ว มียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เลยเนาะในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อที่จะมาใช้งานแล้วก็ทำการกันได้เนาะ อ่ะ ในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มเอ่อยอด ไลค์ในตัวของเออไม่ใช่ ยอดวิวในส่วนของตัวคลิป Reels ig ของเราให้เราได้ทำการกดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวแพลตฟอร์มของ ig เพื่อที่จะมาทำการเลือกหัวข้อและหมวดหมู่ที่ต้องการเนาะ อ่าเราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิว Reels เราก็กดคลิกเข้าไปเลยที่ตรงหมวดหมู่แล้วก็เลื่อนหาดูกันนะว่าเพิ่มยอดวิว Reels จะอยู่ตรงไหน อ่าเขาจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ให้เลือกกันต่อที่ตัวของบริการหรือก็คือเรียงราคาเนาะเขาจะขึ้นแบบนี้เราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่ในส่วนของตัวคลิป Reels ig ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ได้เนาะกดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวคลิป อ่าแต่ขึ้นแบบนี้ให้กด copy กันไปเลยโดยการกดที่สามจุด แล้วเขาจะขึ้นคัดลอกลิงก์ใช่ไหมเราแบบนี้เรากดเข้าไปเลยจะได้ลิงก์ของตัวคลิป Reels กันแล้วเนาะทำได้ทั้งมือถือและคอมเลยวิธีนี้พอได้ลิงก์ของตัวคลิป Reels ig กันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมา เพื่อที่จะเอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์ของตัวอ่าคลิป Reels ig เรากันแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปเนาะ อ่าพอเราได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนแล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างก็เข้าไปเลยก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้วเนาะ อ่ะพอสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้วเขาก็จะมีระบบของตัวเว็บไซต์ขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และเราก็สามารถที่จะให้เช็คและก็ดูออเดอร์สถานะรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆด้วย โดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้เลยที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่าโดยการที่เราได้กดเข้ามากันแล้วหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเรา ได้เข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาเช็คและก็ดูสถานะรายละเอียดกันได้แบบง่ายๆว่าตอนนี้ออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนเกิดมีปัญหาและขัดข้องยังไงไหมเนาะก็เข้ามาเช็คดูกันได้เลย อย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้เขาก็มีการแจ้งบอกว่าเราดำเนินการแล้วก็เข้ามาแล้วก็เห็นแบบนี้กันได้เลยเนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรต่างๆกันไปแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกมีสถานะขัดข้องเราจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เลยเนาะที่คำว่าตั๋ว โดยการกดเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างของตั๋วเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะทำการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาการบินกันได้ง่ายๆเนาะโดยทำการเข้ามากันแล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความ หากเกิดมีปัญหาขัดข้องแล้วก็เกิดยกเลิกวีไอมีปัญหาในตัวออเดอร์ยังไงก็เข้ามากันแล้วในตรงด้านนี้ก็ทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความเพื่อแจ้งปัญหากันได้เลย หรือจะแนบรูปภาพก็ทำการได้เหมือนกันเนาะ หรือสำหรับใครที่เข้าไม่ใช่งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้อง สั่งซื้อตามปกติกันไปและอยากที่จะลองย้อนไปดูยอด จะกดกลับมาดูก็ได้เลยเนาะในตัวคลิป reels ig ตอนนี้ว่ายอดวิว reels แต่ขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้เลยของเดิมเต็มไปที่ สิบสอง มาลองดูหน้าจอกันดูเนาะว่าจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไง โอ้แล้วก็นี่เลยหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ ตอนนี้ยอดวิวในตัวคลิป reels ของ ig เราก็ได้ทำการเพิ่มมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วก็จากเมื่อกี้ของเดิมที่สั่งซื้อกันไป ก็จะมีประมาณอยู่ที่ สิบเอ็ด หรือเท่าไหร่นี่แหละเนาะแต่สั่งซื้อกันไปแค่ หนึ่งร้อย เอง แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาตั้ง สี่ร้อย เอ่อตั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กันแล้วเนาะก็ขึ้นมาน่าจะมีเป็นการแถมเลยเนาะตั้งขนาดนี้ก็ขึ้นมาตั้งเยอะขนาดนี้กันเลย แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงด้วยเผื่อว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจจะเข้าไปทดลองใช้งานตามก็สามารถที่จะลองกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ได้เอาไว้ให้เพื่อเข้ามาทดลองใช้งานตามๆกันได้เนาะหรือถ้าเข้ามาใช้งานตามๆกันอยู่แล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติม ยังสามารถที่จะเลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมที่เขามีให้เราได้เลือกใช้งานกันได้แบบนี้เลย และสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะขอฝากกันไว้ในเพียงนี้สำหรับในการเพิ่มยอดวิวของคลิป reels ขั้นตอนก็มีง่ายๆแค่นี้ใครที่สนใจยังไงก็ลองดูหรือจะดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่เป็นไรมากก็ขอบคุณมาก